ขอต้อนรับคุณสู่ True Virtual World แพลตฟอร์มออนไลน์ ผู้ช่วยบนโลกดิจิทัล ที่จะช่วยให้การทำงานและการเรียนของคุณและทีมงาน สะดวกง่าย ได้ทุกที่ทุกเวลา VWork ระบบเพื่อการบริหารจัดการงานสำหรับองค์กรธุรกิจหรือบุคคลทั่วไป รองรับการทำงานที่บ้านเสมือนอยู่ที่ทำงานจริง สำหรับผู้ใช้งาน VWork ภายในระบบจะมีฟังก์ชันที่พร้อมรองรับการทำงานทุกรูปแบบดังนี้ แชทสำหรับคุยงาน โทร ได้ทั้งแบบเดี่ยวและกลุ่ม แชร์ไฟล์งานและข้อมูลได้อย่างปลอดภัย และดูแชทและแชร์ไฟล์ย้อนหลังได้ แบบไม่หมดอายุอีกด้วย รายชื่อ รวบรวมรายชื่อและข้อมูลสมาชิกทุกคน ติดต่อกันได้รวดเร็วทั้งองค์กร พอร์ทัล ศูนย์กลางที่รวบรวมลิงก์เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน และสื่อต่างๆขององค์กร ให้เข้าถึงได้สะดวกในที่เดียว ที่สำคัญในพอร์ทัลนี้ยังเชื่อมต่อไปยังแอปพลิเคชัน VRoom ให้คุณและทีมงานจัดประชุมออนไลน์ได้ต่อเนื่องโดยไม่จำกัดเวลา Tasks สำหรับมอบหมายงาน ส่งงาน และติดตามสถานะการทำงาน Discover แหล่งรวบรวมความรู้ เปิดพื้นที่ให้คนในองค์กรแชร์ และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกัน แบบฟอร์ม มีเทมเพลตอำนวยความสะดวกสำหรับสร้างแบบฟอร์มต่างๆ ที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นคำขอลางาน แบบสำรวจพนักงาน ห้องสมุด พื้นที่รวมองค์ความรู้ คู่มือ และกฎระเบียบต่างๆ ขององค์กร พร้อมค้นหาได้ง่าย การ์ด ปรับใช้ได้หลากหลาย เพื่อจัดการงาน checklist สิ่งที่ต้องทำ และติดตามงาน สมัครใช้งานได้ง่ายๆแล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ truevirtualworld.com ใช้งานได้ทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันแล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์บริการ True Virtual World ตลอด 24 ชั่วโมง